สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoner War Addict นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีคน request มาว่าอยากให้รีวิวเจ้า ตัวนี้เลยครับ ยืนเท่ๆอยู่นี่ นั่นก็คือ Groggo นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในนามว่าหลวงปู่โกเลมธาตุแสงนะครับ ตัวนี้ก็บอกว่าเป็นทีเด็ดอีกหนึ่งตัวเลยนะฮะ ก็เข้าไปดู stat skill มันก่อนครับ สำหรับโกเลมแสงตัวนี้นะครับ ก็ พูดถึงการใช้งานก่อนเลย ส่วนตัวของผมเอาไว้ใช้ใน Guild War บ่อยมาก นะครับ แต่ว่า Arena อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็เน้นใครที่ชอบเรื่องการ Guild War อะไรเงี้ย ผมว่ามันมีประโยชน์แหละ ได้ใช้ โอเคฮะ ก่อนอื่นเราก็ไปดูกันที่ skill กันก่อนเหมือนเดิมนะครับ skill แรก Impact นะครับ โจมตีศัตรูแล้วก็มีโอกาสติด stun 25% พร้อมทั้งมีโอกาสติด Provoke อีก 10% นะครับ โดยพลังโจมตีความแรงของมันก็จะขึ้นอยู่ที่ ค่า Defense นะครับ แล้วก็ถ้าเราอัพ skill เต็ม ก็จะบวกเพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่ 25 35 35% ก็ทำให้มีโอกาส stun 60% แล้วก็ Provoke 45% เลยทีเดียว เป็น skill ที่ป่วนมากๆนะครับ ยิงทีไม่ stun ก็ provoke แหละท่านี้ skill ที่ 2 นะครับ Iron Defense ก็ เพิ่มพลังป้องกันพร้อมกับ buff Immunity นะครับ ให้ตัวเอง พร้อมทั้ง เพิ่ม Attack Gauge นะครับ เพิ่มเกจฟ้า 50% นะครับ นี้ อัพแค่ครั้งเดียว ก็จะลด cooldown นะครับ เหลือ 4 turn skill สุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ทีเด็ดที่ทำให้มันแทงได้ดีเลย ก็คือ Protection of Light นะครับ ก็คือโจมตีมาเหอะ โจมตียังไงก็เข้ามายังไงอะรับ damage ได้ คือโดนตียังไงก็ไม่เกิน 20% ของเลือดนะครับ อย่างเช่นเลือดมัน 10,000 ใช่ไหม ศัตรูโจมตี 20,000 ก็เข้าแค่ 2,000 อยู่ดี ก็คือยังไงโดน 5 ทีถึงจะตาย ประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็มาดูที่ status และ rune นะครับ สำหรับตัวนี้ status ก็จริงๆเล่นได้หลายทางนะครับผม บางคนอาจจะอยากเล่น crit damage ไว้ทำ damage ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้ยิงแรงมากๆ แต่ผมอะ เล่นสายกึ่งแท้งกึ่งโจมตีหน่อยๆนะครับ ค่า stat ก็จะเป็นประมาณนี้ เน้น def ด้วย มี crit rate ด้วยนะครับ มี speed ด้วย rune จะใส่ยังไงก็ลองมาดูครับ นี่เห็นว่า rune เหมือนจะมั่วๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นชุด Revenge 1ชุด การ์ด1ชุด แล้วก็ Blade 1ชุดนะครับ option ที่ใช้ช่อง2ผมใส่เป็น speed ครับ นี่ช่อง2 speed แล้วก็มีออฟลงออฟลองตามที่เห็นนะ ช่อง4จะเป็น def เปอร์เซ็นต์นะครับ ช่อง6ก็เป็น def นะครับผม อันนี้ช่องอื่นๆนะครับ ให้ดูออฟลอง นี่ก็หน้าที่ของมันนะครับ จริงๆผมเอา speed มาเยอะๆหน่อยเพื่อให้มันได้ turn มาไวๆเอาไว้ป่วนนะครับ แล้วก็เวลา ยิงก็แรงด้วยนะครับ ป้องกันตั้ง 1,400 ถ้าศัตรูเกาะแตกมานี่มี 10,000 up อะครับผม เมื่อกี้ลืมพูดถึง skill leader นะครับ <laughs> skill lead ตัวนี้เพิ่ม HP ให้ธาตุแสงนะครับ 30% ก็ไว้จัดทีมแสงได้ โอเค ก็ยังไงดีอะ ค่า stat ที่ผมว่าควรจะเน้นนะ สำหรับผมเลยก็คือ speed แล้วก็ accuracy เพื่อไว้ป่วนนะครับ นั่นแหละ ที่เหลือก็แล้วแต่ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ ต้องใช้ ค่า stat เยอะมาก เล่นสาย EX ก็ ถ้าจะเล่นสาย Violence นะครับ สาย EX ก็ได้แหละ แต่มันจะทำค่า status ได้ไม่สวยอย่างนี้ครับ ก็แล้วแต่คนแล้วกัน แต่ผมว่าตัวนี้ไม่ต้อง EX มันก็เก่งได้ครับผม โอเค ก็ ยังไงดี เดี๋ยวเราไปลองดูก่อนละกัน ลองสู้ดู ดูพลังโจมตีของมันนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมลองเอาไปเล่นดูก็ได้ครับ ไม่รู้จะสู้ได้เปล่านะ จริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ทีมแสง เนี่ยครับ เดี๋ยวผมลองเอาไปสู้ใน arena ให้ดูนะครับ เนี่ยยิงทีนึงก็ติดสตัน นี่ ต้องฆ่าตัวอะไรก่อนดี ฆ่าลิงแล้วกัน นี่ครับ เป็นตัวแท้งชั้นดีเลย แล้วก็ป่วนด้วย ใครมีก็ปั้นเถอะครับ ของดีฮะ เนี่ยให้มันต่อยไปเถอะ <laughs> มันก็ออกบ่อยเกินไปนะ นี่ฮะ แล้วก็ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆเก็บไป ตัวไหนต่อดีฮะ รูนที่สำคัญนะครับ คือรูนรีเวนควรใส่เอาไว้สักช่องหนึ่งอะครับผม ให้มันมีโอกาสได้เคาน์เตอร์ไปหน่อย แล้วมันจะแจ่มมาก ที่เหลือก็ลองผสมผสมกันดูแบบผมก็ได้ครับ ทั้งเบลด ทั้งการ์ด นะโกเลมจะตายซะแล้ว ลืมดูครับ <laughs> ตายเลย ไม่เป็นไรครับ ตายตอนจบ ชนะอยู่ นี่ครับ โกเลมแสงนะครับ หน้าที่คือป่วนทำ damage ก็ได้ เรียกว่าครบเครื่องแทงก็ได้ นะฮะ นี่เปิด war อยู่พอดี เดี๋ยวไปลองดูนะครับ ลอง war กัน โกเลมแสงเนี่ยครับ ปกติผมเอาวอลใช้ทีมนี้เลย แต่ถ้าไม่ใช่ทีมนี้ผมก็จะเอาไว้สู้กับพวกที่มีวูฟมืด แล้วก็เอาโกเลมแสงไปล่อตีนะครับ ไปแท้งตัวเดียว อันนี้ ก็ไม่ต้องจัดทีมอะไรมากครับ เดี๋ยวเราจะดูแค่ทีมของโกเลมแสงนะครับ เนี่ยครับ เราจะ วิธีเล่น อย่างนี้อิฟิตยิ่งหนักผมก็ยิงสกัดไป เนี่ยครับ งานเข้า <laughs> โอ้ย เดี๋ยวดูนะฮะ ตายไหมเนี่ย อันนี้ยิงแบบไม่มีบัฟนะครับผม 7,900 ครับ ถือว่าแรงนะ 7,900 เดี๋ยวผมลอง ติดบัฟก่อนแล้วเดี๋ยวยิงให้ดูอีกทีนึง นี่ครับ นี่ถ้าคิก็ประมาณ 11,800 นะครับเมื่อกี้ จริงๆมันไม่ใช่พระเอกในทีมนี้นะครับ โกเลม แต่ว่าพระเอกก็คือวูฟ อันนี้ดูอีกทีฮะ อันนี้ไม่คิ 5,000 เดี๋ยวให้โกเลมยิงอีกทีหนึ่ง อ้าวไม่ทัน ตายซะก่อน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ทีมนี้ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าไม่โดนวะ ถ้าวาลมไม่โดนลบบัฟก็ใสครับ โอเคฮะ เราจะหาทีมที่มันเอาโกเลมไปแท้งตัวเดียวได้ อย่างทีมนี้จริงๆผมก็ใช้บุกทีมนี้เลยนะ อีกสักทีมแล้วกัน เนี่ยครับ โกเลมยิงที ทั้งมึนทั้ง โอ้ย อันตราย น่า ไม่ติดด้วย งานเข้า <laughs> ปิวแน่ เกือบไปฮะ นี่เห็นไหมโดนแรงแค่ไหนก็ เข้าแค่ 4,000 กว่าอย่างที่เห็นนะฮะ นี่ก็ ตายแน่หมาแสง โอ้ย โอ้ รอดตายครับ โกเลมยิงครับ 12,000 นะครับ ใสๆแล้วฮะ มีเฉียดตายนิดนึง ให้ตื่นเต้นนะครับ เหมือนเดิมครับ นี่ก็ยิงเหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวลบบัฟเราก็ไม่ต้องกังวลอะไร เราก็ยิงไปเลย โอเคฮะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันโกเลมแสง หรือใครจะเอาไปแท้ง เอาไปฟาร์ม น่าจะมันก็ฟาร์มได้ถึง hard เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเอาไปลองให้ดู แต่อาจจะไม่เร็วมาก ที่สำคัญผมว่ามันเท่ดีนะครับ หลวงปู่ นี่ฮะ แข็งแกร่งมาก <laughs> นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ สรุปก็คือหลวงปู่เรานะครับ โกเลมแสง แท้งก็ได้ ทำ damage ก็ดี นั่นแหละ วอลเก่งมาก <laughs> สรุปแค่นี้ครับ และแถมไม่ต้องใส่รูน EX ก็เก่งได้นะครับ ใครมีก็ลองปั้นมาดูครับ แล้วก็มาลองแชร์ดูว่า ใส่รูนแบบไหนแล้วมันเจ๋งนะ เห็นบางคนผมเห็นใส่รูนดูดเลือด ก็เจ๋งดีนะครับ ใช้ได้เลย โอเคฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงต้องขอจบการรีวิวโกเลมแสงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามตอนใหม่ๆ ซึ่งถ้า มีอะไรอยากจะให้รีวิวก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะจัดหามาให้ถ้ามีนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ